จดหมายเหตุกรุงศรี เรายังเพลิดเพลินชมวิวทิวเขาอันสลับซับซ้อนของอำเภอภูเรือที่วัดสมเด็จภูเรือมิ่งเมืองจังหวัดเลยครับ ก่อนเข้าไปนมัสการสิ่งศักดิ์สิทธิ์สำคัญที่ประดิษฐานอยู่ภายในอุโบสถ พระพุทธเจ้าไภสัชยาคุรุไวฑูรยประภาจอมแพทย์ องค์สีทองอร่ามงามจับตาที่ประดิษฐานในอุโบสถมีพุทธลักษณะแบบเดียวกับพระกริ่งปวเรศวัดบวรนิเวศวิหารที่เรียกกันว่าปางหมอยาครับโดยได้บรรจุพระบรมสารีริกธาตุไว้ภายในอีกด้วย เมื่อกราบพระแล้วควรเดินชมแผ่นไม้แกะสลักบนผนังกันต่อครับ เพราะเป็นงานประณีตศิลป์มากคุณค่าที่มองมุมไหนก็สวยงามครับ ใครที่มีโอกาสมาจังหวัดเลย ขอเชิญชวนให้มาวัดนี้ครับ รับรองต้องประทับใจสุดๆไปเลย ในตอนหน้าเรายังอยู่กันบนที่สูงเพื่อไปชมฟูจิเมืองเลยครับ กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย